ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม MRG Mreggae Channel นะครับผม อันนี้ผมจะมาตีบวก Vidic Vidic <laughs> บวกห้าฮะ ว่ามันจะติดไม่ติด <laughs> บวก นั้นไม่พึ่งพร่ำทำเพลงครับ ไปกันเลยฮะ <laughs> ปีเด็กอะ <laughs> ถ้าติดห้าฮะ ผมตีหกต่อเลย แน่นอน เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนตำแหน่งแป๊บหนึ่ง <laughs> มีดิเหรอ เป็นตัวจริงแม่งไง ผมจะนับห้าเหมือนเดิม ไม่ให้เปลี่ยน Vidic เห็นตัวจริงมึงไหม ตัวจริงอ่ะ เมื่อกี้ตั้งเป็นตัวจริงแล้วนะเว้ย อยากเป็นตัวจริงป่ะ ติดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่
และแมวน้ำร้อง
ห้า
แต่ยังไม่ทราบหนึ่งเสียพี่แค่
วีด แกจงติด แกเป็นตัวจริงกันนะ แกติดนี่ใช่
ตัวเฮียมันร้องไง
ติดติดดิ ติดติด ชีวิตกู ไม่มีอะไรจะตีติดเลยไงวะ ตีไปไม่มีอะไรจะเสียละ สิ่งที่น่าเครียดและน่าคือ ติดก็ติด ติดไปเลย มึงกล้าติดก็ติดมา ตายแล้ว เดี๋ยวผมตีตีสี่เดี๋ยวมันจะมีห้าบวกห้าต่อนะครับ ไว้เจอกัน ถ้าชอบหรืออะไรยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ